คิดถึงจึงมาหา แปลว่ามันเด้งขึ้น วันนี้คือไลฟ์ผมเด้งใช่ไหม ตอนกลางคืนมันก็เลยเด้งขึ้น แต่วันนี้ผมขอโทษนะครับที่ผมมาไลฟ์ดึก แต่ว่าผมอะคิดในใจว่า เอ้ยแบบผมก็อยากมาไลฟ์ดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย แบบเออมาไลฟ์หน่อยแล้วกัน เพราะว่ากว่าจะถึงก็เพิ่งถึงไม่นานเนี่ยอย่างเงี้ยครับ ง่วงนิดนึงครับ แต่ว่าเดี๋ยว ไลฟ์ก่อน เดี๋ยวไลฟ์สักครึ่งชั่วโมงแล้วเดี๋ยวค่อยนอน เพราะว่าพรุ่งนี้ต้องตื่นเช้า พรุ่งนี้ต้องตื่นประมาณสัก10 โมง เช้าปะวะ <coughs> เดี๋ยวนี้ผมนอนไม่ค่อยหลับอ่ะ ผมนอนทีแบบจริงๆอ่ะตี 3ตี 4เลยอ่ะ ไปนอนก่อนนะจ๊ะ พรุ่งนี้เรามีเคสเช้า ได้ครับ สู้ๆนะครับ มีตื่นตี 5มีตื่นไปไหนครับ อ๋อไม่เช้าหรอครับ ไม่เช้าค่ะสายแล้ว เขาบอกว่านกที่ตื่นเช้าหาหนอนกินได้ก่อน แต่หนอนที่ตื่นเช้าโดนนกกิน อ๋อ อ้าวผมนึกว่ากลับวันนี้นะเนี่ย แต่วันนี้ขอบคุณแทนน้องด้วยนะครับ น้องก็ฝากขอบคุณที่แบบมาหาแบบบินมาเลยอะไรเงี้ย ไม่คิดไม่ฝันเลยว่าแบบ หลายๆคนอ่ะบินมาหาน้องด้วย Hello I love you actor play in the series ตื่นไปเลยค่ะควรจะนอน อยู่จังหวัดอะไรครับมามี วันนี้น้ำท่วมนะครับ ใช่ น้ำท่วมทุ่งผักบุ้งโหลงเหลง ผมก็ไม่เห็นมีผักบุ้งเลยนะ ตอนที่น้ำท่วมอะ กะจะไปเก็บกินซะหน่อย อยากกินผักบุ้งไฟแดง สวัสดีค่ะพี่ฟุกสวัสดีครับ สวัสดีจ้าสวัสดีครับ จะมีอีเวนต์ไหมอยากเจอ โอ้ไม่มีเลยอ่ะ ช่วงนี้ โอ้ยขอบคุณครับรถไฟอีกอันหนึ่งจากคุณแวนกี้ผู้หลับคาไลฟ์ของเราขอบคุณนะครับ <coughs> ขอบคุณนะ แบบส่งรถไฟมาด้วยเหรอ ขอบคุณนะครับ เจอครั้งหน้าจะบอก โอเคได้ครับ ครั้งหน้า ทีแรกวันนี้ไม่คิดเหมือนกันนะ ว่าแบบจะมาเจอกัน เพราะว่าวันนี้ผมมาไม่บอกใครเลย ว่าผมจะไป แล้วก็ดีใจที่ได้เจอกัน ตื่นก็ได้ค่ะ เออ ไว้ค่อยหลับสักตอนตี 1:30ก็ได้นะครับ เออ ขอบคุณหัวใจด้วยนะครับ โอ้ขอบคุณ mini heart ด้วยครับ สรุปยังไงนะ อ๋อ ผมจะบอกว่าช่วงนี้ผมยังไม่ได้มีอีเวนต์อะไร ใช่ แต่ว่าผมก็อยากเจอทุกคนเลย แต่ว่ามันไม่ได้มีอีเวนต์นะ ไม่รู้จะเจอที่ไหนเลยอะ แล้วก็ไม่รู้ว่าวันเกิดจะได้จัดหรือเปล่าอ่ะ อุ๊ยรักยิ้มอุ๊ยขอบคุณหัวใจด้วยครับ รักยิ้ม เคบอกนางฟ้าไม่มีอยู่จริง เฮ้ย คนนั้นรู้ไหม โอ้ยขอบคุณนะครับ อีกหนึ่งหัวใจจากคุณมามีเลตโก้นะครับ Hello International Fan Hello Sebastian ขอบคุณหมูเด้งด้วยครับ ผมมันยาวแล้วเนอะ ใช่ไหม ถ้าผมตัด skinhead มันจะรอดอยู่ไหม หรือว่ามันคงไม่รอดหรอก รู้สึกว่าเดี๋ยวถ้ารอถ่ายซีรีส์จบผมจะไปตัด skinhead แล้ว เอาจริงไม่ไหวแล้ว คือมันยาวไปเนี่ยตรงเนี้ย อย่า ทำไมอะครับ มีคนเคยบอกผมว่าถ้าเรารักใครสักคนอะ เขาตัดทรงไหนอะ เราก็ยังรักเขาอยู่ ไม่รู้ว่าจริงเปล่า ไม่น่าอย่าเลยเผื่อมีงานอีก You are very cute ไม่น่า อย่าเลยเผื่อมีงานอีก ตัดแบบปุ๊ก ตัดเลย เอาเลยโกนหัวเลยเรารักแกเสมอ นอนไม่หลับพี่ฟุก เออ เดี๋ยวร้องเพลงไหม เอาปะร้องเพลงกล่อม ฝันถึงงานแต่งงานของเรา ฝันว่าเราแก่ไปด้วยกัน และยังคงฝันว่ามีสักวัน ที่ฉันได้นั่งดูหนังข้างเธอ ฝันให้มีครอบครัวของเรา ฝันว่าเราโตไปด้วยกัน และยังคงฝันว่ามีสักวัน ที่ฉันได้นั่งดูหนังข้างเธอ ฝันให้มีครอบครัวของเรา ฝันว่าเราแก่ไปด้วยกัน และยังคงฝันว่ามีสักวัน ที่ฉันได้นั่งดูหนังข้างเธอ ฝันให้มีครอบครัวของเรา ฝันว่าเราแก่ไปด้วยกัน และยังคงฝันว่ามีสักวัน ที่ฉันได้นั่งดูหนังข้างเธอ ฝันว่ามีครอบครัวของเรา ฝันว่าเราแก่ไป โอ้ย thank you for gift ครับเซบัส พี่ว่าไง <laughs> จะเอา คือผมมาหาทางลงไม่เจอ ผมก็เลยแบบ จะลงยังไงดีนะให้มันสวย ขอบคุณหนึ่งกุหลาบด้วยนะครับ เมื่อกี้หาทางลงไม่เจอครับ แล้วก็รอทุกคนอยู่ว่าทุกคนจะช่วยเราไหม หิวค่ะ แต่ทำกับข้าวไม่เป็น ผมทอดไข่เป็นนะ แต่เคยทอดไก่แล้ว ไก่ไม่สุก โอ้ยขอบคุณนะครับ หัวใจจากน้องโมจิด้วยนะครับ <coughs> นี่วันนี้ที่โมจิให้อะไรวะ เพิ่งเข้ามาขายรอยพี่ก่อนจ้า เออ ไม่รู้จะทำหล่อไงเลยครับ เดี๋ยวอาจจะให้แบบ ทุกคนที่เป็นแบบ แฟนๆของผมรีวิว <laughs> รีวิวรีวิวดีๆนะ ให้พี่เขาหน่อยนะครับยังไงก็ฝากด้วยนะ เข้าใจปะ วันนี้ฉันแกะนั่นแล้วนะ ผมแกะไอ ชินจังแล้วนะ ผมคาดหวังว่าจะได้ตัวนี้ ไอตัวอุลตร้าแมนอะ แต่ว่าไปได้ตัวสีเขียวอะ ไอที่มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ ชุดนอนนะครับ แล้วก็ส่วนพวงกุญแจอะผมแกะแล้วนะ ผมได้สีเทา สายสีเทาอะ แต่ขอบคุณมากนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวผมจะใส่เสื้อ <coughs> ที่คุณโมจิส่งให้นะ เพราะว่ามันยังไม่ซัก เดี๋ยวใส่ก่อนแล้วค่อยซัก โอเคปะแล้วอย่าเพิ่งมาบ่นกัน พี่ฟุกหล่อตลอดค่ะ ยกเว้นตอนให้ทำหน้าหล่อๆ Good evening นะครับ You have heard the song Bad Shawi Bad Shawi ดูเธอแค่หน้ารถแห่ เธอเต้นหน้ารถแห่ เธอเต้นโชว์คนหน้าคนแก่ Bad Shawi เธอเต้นหน้ารถแห่ โอ้ยขอบคุณนะครับ น้ำหอมจากคุณบิบิ คุณโมจิว่าไม่คุ้นหูสุด Can you say hi Joker Joker Please Hi Joker พี่แนะนำฟิตเนสหน่อยได้ไหมครับ เออ ฟิตเนสเหรอ อย่างแรกที่ถ้าแบบเล่นไม่เป็นเลยนะ พี่แนะนำว่าสิ่งหนึ่งที่อยากให้ทำอ่ะคือว่า ไปหาฟิตเนสที่แบบเราแล้วก็เพื่อนเราอ่ะสามารถไปด้วยกันได้ เพราะว่าตอนแรกถ้าเราแบบไม่เคยเล่นฟิตเนสเงี้ยเราจะงงว่าเล่นไงแล้วเราจะไม่กล้าถามคนอื่น ไปกับเพื่อนดีสุด แล้วก็ไปหาเพื่อนเพื่อนพี่ๆน้องๆที่เขาเคยเล่นมาก่อนเราถามเขาได้ คนในฟิตเนสเขาน่ารักแค่ตาย แต่เราแค่อาจจะแบบเกรงๆไง แต่ไปถามเขาได้ครับ อวยพรวันเกิดให้น้องดอกแก้วหน่อยค่ะ ขอให้น้องดอกแก้วมีความสุขมากๆนะครับ พี่เสียงเพราะมากค่ะ หน้าคุ้นๆนะคะ อยากฟังเพลงอะไรไหมครับวันนี้ เดี๋ยวผมร้องเพลงให้ เอาไหม เอาเพลงนี้ไหมล่ะ เอาเพลงนี้ไหมล่ะ เอาเพลงนี้ไหม ฟัง The Girl ด้วยกันไหมพี่ Fluke ไม่เอาครับ ผมกลัวผี เพลงนี่ดีกว่า <coughs> คนอย่างเธอต้องเจอน้ำมันพาย ความโสดจะคลี่คลายเพราะเป็นน้ำมันพายของฉัน ถ้าเธอนั้นไม่รักกัน ฉันเลยต้องทำแบบนี้ น่ารัก thank you ทำไมเขาชอบพิมพ์อะไรมาอย่างเงี้ย เพลงอะไร เพลงน้ำมันพายครับมามี บายนะครับ วันนี้เหนื่อยเนอะ เวลาไม่ได้ออกจากบ้านนานๆแล้วแบบ อยู่ข้างนอกนานๆแล้วรู้สึกว่า เป็นคนผมอะเป็นคนแบบหมดพลังงานง่ายๆมากๆเลยอะ อุ้ยขอบคุณครับโคโค่มาสเตอร์ แฟน ฝันดีนะครับฝันดีครับ เข้ามาเพราะหล่ออยู่ต่อเพราะเริ่มแปลกโทษโทษไม่หรอกทุกคนก็เป็นอย่างนี้แหละ ขอเพลงคู่ชีวิตหน่อยได้ไหมครับได้เลย รับฝัดข้อความรัวๆ ถ้าอยากได้เพลงอะไรขอกันมาได้นะครับ คู่ชีวิตใช่ไหมครับ เธอเพียงคนเดียวและเพียงเธอที่ต้องการฉันจะทำทุกทาง สวัสดีครับด้วยวิญญาณและหัวใจ นั่นคือฉันจะรักเธอไม่ว่าเป็นเมื่อไรสถานใด ทั้งหัวใจ น้ำมะนาวสักแก้ว <laughs> ขอโทษที่ตั้งใจฟังนะคะ เสียงหลบหรือเสียงซ่อนแอบคะหลบครับ เอาใหม่ตั้งใจลองละ <coughs> เธอเพียงคนเดียวและเพียงเธอที่ต้องการฉันจะทำทุกทาง ด้วยวิญญาณและหัวใจ นั่นคือฉันจะรักเธอ ไม่ว่าเป็นเมื่อไร ที่เดี๋ยวมันนะเข้าไอจีแป๊บ บอกพี่ทำไมเนี่ย <laughs> มาไหนพูดดิ คือร้องไม่ได้ครับมันสูงไปครับผมเป็นคนร้องเพลงสูงไม่ได้ผมร้องเพลงได้แต่ต่ำๆ เฮ้ย หลบมิดมากถ้าเล่นซ่อนแอบคือเพื่อนน้อย ทำอะไรก็ไม่เคยถูกใจ น้อยใจว่ะร้องเพลงก็เพี้ยน เมียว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  ขอบคุณครับ ขอบคุณมามีเลดโก้จาก หูกระต่ายด้วยนะครับ ร้องแบบป๊อปสยามทีค่ะอย่าน้อยใจครับน้อยใจเพื่อน ทำอะไรก็ผิด ใช่ จะมีซีรีส์จะมีซีเรียล ซีเรียลไว้กินตอนเช้าไม่มีเลยครับแต่ว่าสมัยก่อนแม่ผมชอบให้กินซีเรียลนะแบบ เพราะว่าแม่ขี้เกียจทำกับข้าวตอนเช้าใช่ปะล่ะ แม่ก็จะแบบซื้อซีเรียลมาอะไรแบบเนี้ยแบบเป็นรสน้ำผึ้งรสช็อกโกแลตอะไรเงี้ยกินกับนมอะไรเงี้ยก็อร่อยนะครับ วันนี้ดูแบตอ่อนๆคือผมอะปกติผมใช้เวลาอยู่ที่บ้านเยอะไงแล้วแบบพอไม่ได้ออกไปเจอผู้คนใช่ไหมล่ะ แล้วพอวันนี้แบบออกไปข้างนอกอะไรเงี้ยแบบการเจอผู้คนน่ะมีความสุขนะแต่เหมือนแบบ พลังงานเราน้อยอะแบบเดินเดินเยอะก็เมื่อย เดินไม่ไหว แบบ เออมันเหมือนแบบ ไม่ชินว่ะไม่รู้มีใครเป็นเหมือนผมไหม It's very hot in Thailand. It's also very hot on the island where I live. อ๋อซีรีส์ครับ วันนี้มีเดทนี่เห็นในสตอรี่ไม่มีครับวันนี้ผมไม่มีเดท พูดไม่เป็นช่องไฟให้ช่องแชทเลย เป็นสักพักอยากกลับบ้าน ใช่ไหมคือ เริ่มแก่แล้วครับ อืม ก็อาจจะจริงแหละ เอาจริงๆป่ะผมก็แก่แล้วแหละ ใครจะมาชอบคนอย่างผม ผมก็เหมือนลุงคนหนึ่งอะครับ แก่ วันหนึ่ง หน้าตาเราก็เหี่ยวเฉาตามวัย ไม่มีใครมานั่งสนใจ เพราะว่าสุดท้ายแล้ว วัวแก่ก็ต้องชอบกินหญ้าอ่อน พอวัวแก่ชอบกินหญ้าอ่อนแล้วแบบ เรามันก็หญ้าแก่คุณ <laughs> ไม่ไหวแล้วนะ หึ ใช่วัวแก่ก็กินหญ้าอ่อนเดี๋ยวอีกสักทีหนึ่งอะเดี๋ยวเราบล็อกละ อืม บล็อกเลยครับ ไม่ไหวแล้วนะแบบมันไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวจริงๆนะ แบบบางทีมันก็ไม่ไหวอะครับ ชีวิตบางทีมันก็น่าเบื่อไปหน่อย อุ๊ยขอบคุณครับหัวใจหนึ่งอันด้วยนะ ไม่ไหวแล้ว ขอบคุณนะครับ แต่ว่าวันคุณทำท่าวัวได้ไหมทำไม่ได้ครับ หนังจะมาตอนไหนครับประมาณปลาย ปลายปีครับ พี่เอาโลมาไหมไม่เอา ผมไม่ค่อยชอบโลมา ความจริงอะ ความจริงผมอะชอบสัตว์แต่ผมเอาจริงว่าผมอะ ถ้าเลือกเลี้ยงสัตว์ได้สักตัวหนึ่งอะเฮ้ย thank you for gift ให้ทายว่าผมจะเลี้ยงอะไร ถ้าเลือกแบบ เลี้ยงสัตว์ได้สักตัวหนึ่งเอาจริงๆอะ ก็ขอบคุณ mini heart ด้วยนะครับ ผิด หล่อ all the time พักก่อนเลย ปลากระเบนไม่ใช่ครับก็ขอบคุณนะครับแสงสว่าง5อันด้วยนะครับ ผมจะเลี้ยงมด ผมอยากเลี้ยงมดหนึ่งตัว ผมอยากเลี้ยงมด มดแดงอะ ที่เขาแปลงร่างได้อะ ดูตั้งนานยังไม่ติดตามหนึ่งตัวทวนด้วย <laughs> เอออยากเลี้ยงมด อยากเลี้ยงมดแดง แบบแปลงร่าง เมื่อมีศัตรูเข้ามา เราก็พร้อมแปลงร่าง ฟันผุนะแปลงร่างอ่ะ เออใช่ อะไรวะเนี่ย เปิดพัดลมครับต้องเปิดแอร์ด้วย มันมีมัมหมี มันมีชุดเลี้ยงขายอยู่นะคะ เคยเห็นน่าสนุกอยู่ไม่เอา Have you seen any recent movie? Tomorrow I have to เออ บอกไม่ได้วะ ที่มาของชื่อแอคเกมหรอ เออ รู้ได้ไงอ่ะ ลองเลี้ยงพี่ฟุกไหมครับ ได้ข่าวว่าเลี้ยงง่าย ใช่ครับ เลี้ยงง่ายกินคล่องครับ พี่ไม่เลี้ยงยุงหรอกไม่ชอบ ก็ขอบคุณดอกกุหลาบด้วยนะครับ ดีครับ พี่ฟุกสวัสดีนะครับง่วงนอน แล้วก็ลูกไปเล่นกับน้องเหนือในไลฟ์อ๋อ เออ ใช่ใช่แล้วผมพาน้องแพรนี่หว่า ทุกคนหยุดก่อนนะ หยุด อย่าเพิ่งทำอะไรนะ หยุดก่อน หยุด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 อย่าเพิ่งทำอะไรนะ แค่นี้แหละครับ ไม่มีอะไร อย่างเงี้ย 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 <laughs> ขอบคุณครับมึงหัวใจเจ้าหมีเป็นไง พี่ชายเราซื้อบิวไงไงบิ๊กดูไว้ บิ๊กดูไว้ เอามาดูไลฟ์ครั้งแรกเลยอึ้ง ก็เงี้ยแหละครับ มาแล้วแต่อารมณ์ แล้วทุกคนหยุดจริง เออ น่ารักเนอะทุกคนอะเฮ้ยทุกคนหยุด หยุด หยุด หยุดชีวิต หยุดกับคนนี้ แม้ว่าใครจะดีสักแค่ไหน หยุด หยุดความรักที่หัวใจ เพี้ยนวะ ไปนอนแล้วเหรอ ได้ไปนอนไป ก็ขอบคุณแมวหนึ่งตัวด้วยนะครับ หนูถึงกับไม่กล้าเลื่อนผ่าน แล้วเชื่อใจกันเกิน หยุดจริงกั้นหายใจด้วย เขาบอกว่า ถ้าใครเป็นรุ่นน้องหรือว่าเป็นอะไรเงี้ย การเชื่อฟังผมเป็นสิ่งที่ดีนะ ผมผ่านน้ำร้อนมาก่อน ใช่ ผมรู้ เอ้ย นี่มันตีหนึ่งแล้วนี่นา โอ้พรุ่งนี้ตื่น9 โมง เออ พรุ่งนี้เดี๋ยวเผื่อจะมาไลฟ์ตอนเช้าดีกว่าปะ แต่อย่าอาบน้ำร้อนนะครับ เพราะว่าอาบน้ำร้อนแล้วมันทำให้ผิวมันแห้ง แต่ว่าแล้วแต่คนชอบอะครับ แต่ผมเป็นคนชอบอาบน้ำเย็นนะ แต่น้ำร้อนน่ะสบาย คือจำได้ว่าสมัยประถมเนี่ยแหละ อยู่โรงเรียน เอ้ย อยู่บ้านเนี่ย ตื่นเช้าก็จะอาบน้ำร้อนประมาณสัก20 นาทีอะ โดนแม่ด่าทุกวันเลย มึงจะไม่ไปใช่ไหมโรงเรียนอะ หลัง9 โมงได้ไหมล่ะ เออ น่าจะถึงนู่น น่าจะไลฟ์ประมาณเที่ยงครับ ต้องรอแต่งหน้าให้เสร็จด้วยครับ อาบน้ำร้อนแล้วน็อกน้ำเย็น แต่ระวังไม่สบายนะครับ ไม่ได้เป็นหมอครับ เป็นห่วง อันนี้เลย30 นาทีแล้วเหรอ ทำไมไม่อาบน้ำอุ่น คือหลงเข้ามาไงแนะนำตัวได้ไหม สวัสดีครับผม ชื่อฟุกครับ เรียกฟุกไม่ถนัด เรียกไอ้ฟุกก็ได้ครับ อายุเป็นเพียงตัวเลขครับ อย่ามองคนที่อายุครับ ให้มองคนที่หัวใจ ใช่ครับ น้ำหนัก 25 โลครับ ส่วนสูง 138 ครับ เป็นคนตัวไม่สูงมากครับ แต่ส่วนใหญ่ถูกคนมองผ่านครับ หรือไม่ก็มองข้ามครับ โดนดิ จังหวะนี้ <laughs> ถึงกับกดหัวใจ น่า 35 นาทีแล้วล่ะครับ เดี๋ยวผมคิดว่าเดี๋ยวผมจะไปตัดให้ผมมันประมาณนี้พอ ประมาณเนี้ย ใครจะมองผ่านมองโหเยอะเยอะแยะเลยครับ ชีวิตผมมันเจออะไรมาเยอะ ถึงกับพิมพ์ไม่ออก เนี่ยคราวนี้ผมเป็นคนเปิดหน้าแล้วดีนะ ถ้าเอาจริง ใช่คือเพิ่งผมมาเพิ่งตัดมาแต่ผมมาแค่กลัวมันไม่ continue ผมก็เลยไม่กล้าตัดเยอะ ก็ขอบคุณน้องฮิปโปด้วยนะครับ ตอนนี้ผมมาชอบเป็นคนเปิดหน้านะ แต่ว่าบางทีผมก็รู้สึกว่ากลัวคนอื่นเบื่อไงเพราะเราเปิดหน้าเป็นประจำแล้ว หล่อเหมือนดาราเลยค่ะเออขอบคุณครับ เดี๋ยวอีกแป๊บนึงจะไปแล้วนะครับ ถ้าใครมีอะไรจะ บอกก็รีบบอกนะครับ ไหนพิมพ์คำว่ารักให้ชื่นใจหน่อยได้ไหมรักหรือคิดถึงก็ได้มะ ที่ผ่านมาไม่รู้ยังไงแต่ต่อไปจะดูแลให้ดี อ้อย อันเนี้ยรักยิ้ม อันนี้รักยิ้ม อันเนี้ยรักคุณ นี่ เนี่ยโตโงตามโนตามโจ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 โต อะไรสักอย่างไปตัดให้ด้วยนะ อันนี้รักยิ้ม อันนี้รักคุณ เอียโต เป็นคนแบบเป็นคนมีรักยิ้มครับผมอะ ใช่อันนี้รักเธอโอ้ย น้ำตาจะไหล ทุกคนครับงั้นเดี๋ยวผมไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวไว้พรุ่งนี้ ผมจะมาไลฟ์ใหม่ตอนกลางวัน ติดต่องานค่ะงานแต่ง เออได้ครับ โอ้ยขอบคุณครับเมื่อดาวดวงนั้นเพื่อฝันที่อยากเป็นเมื่อดาวดวงนั้นฉันจะสู้หมดใจขอบคุณครับทำมีเลตโกแล้วก็ขอบคุณหนึ่งดาวจากเซบัสด้วยนะครับ เอาเข็มกัด พี่ใส่แว่นตาแล้วหล่อขึ้นจริงเหรอ ได้เลยเดี๋ยวผมจะใส่บ่อยๆวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาด้วยนะครับไงเดี๋ยวผม ไปพักผ่อนกินข้าวอีกสักแป๊บหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวไปนอนแล้วนะไงวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาหาด้วยนะ ก็เดี๋ยวไว้คุยกันนะครับ เพราะว่าพรุ่งนี้ผมมาตื่นเช้าไม่ใช่หรอก แต่วันนี้ขอบคุณนะครับวันนี้ ขอบคุณที่เข้ามาคุยกันของขวัญให้กันแล้วก็ พีเคเธอมาช้าไปอ่ะ แล้วก็วันนี้ยินดีมากแล้วก็ดีใจสุดๆที่เราได้เจอกัน ตัวเป็นๆสักทีหนึ่ง ขอบคุณมากโอ้พีเคเดี๋ยวไว้พรุ่งนี้เธอมาไหมล่ะตอนเที่ยง ได้ไหมมา11 โมงเที่ยง เออเธอ ขอโทษดีนะ ตอนนี้ต้องรีบไปนอนอ่ะ เพราะมันตี 1ละ แต่ขอบคุณที่ยังไม่ลืมกัน ขอบคุณมัมหมี่ทุกๆท่านด้วยนะครับ ใช่พรุ่งนี้ ฝันดีนะครับ พรุ่งนี้อย่าซนจนเจ็บตัวนะได้เลย เดี๋ยวไปก่อน แล้วเดี๋ยวไว้พรุ่งนี้มาไลฟ์ใหม่ ขอบคุณนะครับ วันนี้ดีใจที่เจอทุกคน ไม่ว่าในชีวิตจริงหรือว่าในนี้นะครับ ได้เลย ขอบคุณที่เป็นเรื่องที่น่ารัก ผมก็ขอบคุณทุกคนเหมือนกัน ใช่ วันนี้มาแค่ครึ่งชั่วโมงเอง โอ้ ขอบคุณหัวใจด้วยนะครับ ขอบคุณหัวใจหนึ่งอันด้วยนะครับ <coughs> เมื่อดวงใจมีรัก ดังเจ้านกโผบิน บินไปไกลแสนไกล หัวใจฉันก็ลอยได้ไป ถึงแดนดินถิ่นใดนะใจ โอ้ดวงใจเจ้าเอ๋ย เมื่อต่างเราก็รัก จะเกรงกลัวฉันใด ใจเรานั้นแน่นอน ไปละฝันดีนะทุกคน เดี๋ยวผมกดวางก่อน บ๊ายบายนะครับ จุ๊บ